สำหรับการแนะนำคำในการจเจริญพระกรรมานในวันนี้ก็ยังจะไม่พูดถึงมหาสติปัฏฐานาสูตทั้งสี่เพราะว่าถ้าจะพูดไปก็เกรงไปว่าความสมบูรณ์แบบในการปฏิบัติของบรรดาท่านหลายจะไม่ครบถ้วนมาจากอิธิบาทสีซึ่งมีความกำลังสำคัญในการทำทุกอย่าง คำว่าอิธิบาทสีนี่คิดว่าท่านหลายยังไม่ลืมอิธิบาทสีเป็นคุณเครื่องที่ให้ความสำเร็จแก่ท่านทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมหากว่าท่านเป็นชาวบ้านจะประกอบกิจการงานใช้กำลังอิธิบาทสีเข้าช่วยเป็นอันว่ากิจทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีผลสำเร็จตามความประสงค์ทุกประการไม่มีอะไรบกพร่อง ะได้ผลสมบูรณ์แบบจริงๆอันนี้ก็ขอบรรดาท่านุทธบริษัทชายหญิงจงรักษาไว้เป็นสมบัติสำคัญนันทางจิตขอทวนอีกครั้งหนึ่งไว้ที่บาทสีก็คือ 1. นชั้นทะความพอใจในกิจที่เราจะบึงทำ <c oughs> สองวิทยะความเพียรในการต่อตา้านอุปสรรคสาจิตตะอาจิตใจจดจ่ออยู่เสมอในกิจที่เราจะพึงทำ ไม่ละเลย <c oughs> ไม่ไม่ทำจิตให้เหินห่างไม่พลังไม่เผลอจดจอ่อจ้องอยู่เสมอว่าเราจะทำสิ่งนี้ให้ได้ในก็สีวิมังสาก่อนจะทำอะไรทั้งหมดใช้ปัญญาพิจรารณาใคร่ครวญเสียก่อนให้ทราบว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะมีผลดีผลชัว่วเป็ประการใดในก็เลือกเอาในสายเฉพาะที่มีผลดีเท่านั้นไม่เลือกที่ในสายที่มีผลชัว่ว นี่ถ้าดีบาสีมีครบทุนแล้วก็เจรณะสิบห้าประการของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะครบทวนด้วยและก็สามารถจะควบคุมบรารมีทั้งสิบประการให้ทรงตัวอาการังสามอย่างที่กล่าวมานี้ของบรรดาท่านประโยคาวาจรทั้งหลายจงทรงให้ครบให้ทุนอย่าให้บกพร่องเป็นขาดแต่คืนปล่อยให้บกพร่องแล้วท่านก็จะเสียใจมาก ตั้งนี้พร,รพระอะไรเพาะว่าถ้าปล่อยให้าอาการในสารนม่บกครองความสําเร็จต่างๆที่ท่านอ้องการจะไม่มีผลเลยเป็นพระก็จะไม่มีผลในด้านความเป็นพระเป็นฆราวาก็จะไม่มีผลในการงานที่ท่านจะพึงทำเป็นอันว่าต้องพยายามควบคุมให้ทรงตัวแต่ได้ว่าการเจริญพระกรรมฐานเพื่อการบรรลุมรรคผล คำว่ามรรคผลนี้ก็ไม่ได้เกณฑ์ว่าจะต้องให้ท่านเป็นพระโสดาบันพระสิกาคามีอนาคขอนาคามีหรือพระอรหันตเสมอไปแต่วความตั้งใจของมรดาท่านพุทธบริษัทก็ควรจะตั้งใจอยู่ในเกณฑ์น,นั้นว่าเราต้องการผลสูงไม่ต้องการผลต่ำเพราะทำอะไรถ้าไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีอารมณ์ตั้งใจที่เรียกกันว่าดิฐานนบารมี ทำแล้วก็ดูมันว่าจะไม่ได้ทำเหมือนกับคนเดินทางถ้าเราออกจากบ้านแล้วก็คิดว่ามันจะไปไหนก็ช่างไปมันส่งเดชไปแต่วันเนี้ยไปเรียกว่าไปส่งอย่างนี้ผลมันก็ไม่ดีมันจะดีไ,ได้ยังไงบรรดาทำรมไรเพราะว่า ไม่การไปไม่หาจุดหมายปลายทางม,มันเป็นจุดเข้าถึงจุดหมายปลายทางที่ดีไม่ได้ถ้าเรามีเจตนาจอดจงว่าวันนี้เราจะไปไหนแล้วก็เราต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้อย่างนี้การเข้าถึงจุดนั้นก็เข้าถึงได้เร็วก็นี้มีประมาณชั้นใดในการเจริญเพื่อกรรมฐานก็เหมือนกัน เราก็ต้องมีการตั้งใจไว้ก่อนว่าตั้งเกณฑ์ไว้ให้สูงเกณฑ์อันดับแรกที่เราตั้งไว้ก็คือผ้าหันเวราบทมาความนี้เราต้องการความเป็นผ้าหาันไม่ใช่บวชศัแท่ว่าบวไม่ใช่บวชตามระเพณีแต่คิดว่าสวดศัแท่ว่าบวชบตามประเพณีก็มีหวังอเวจีมหานรกไม่มีทางรอด เพราะว่าพระเรานีแม้แต่พระด่าพระเท่านั้นอย่างสวรรณมชฉาเป็นพระอยู่แต่ว่าเธอมีพระไม่เป็นพระไม่สํารวมชอบด่าพระโดยกันเท่านี้เธอตายลงไปแล้วก็ไปเกิดในเวจีมหานรกนี่มันเป็นเรื่องใหญ่คือพระเลาวนีบาปก็บาหนัก <c oughs> ถ้าจะมีบุญก็มีบุญหนัะ ดังนั้นในเมื่อการตั้งใจของเราก็ตั้งไว้ให้หนักคือตั้งเอาอารหันต์เลยเมื่อบวชคราวนี้เราต้องการเป็นพระอรหันต์เมื่อตั้งใจไว้สูงเหมือนกับเราขึ้นต้นไม้แต่ว่าเดินทางไกลขึ้นต้นไม้เราต้องการขึ้นให้ถึงยอดแต่บังเอิญมันไปหมดแรงจริงๆทาไมถึงยอดอย่างต่ำที่สุดมันก็ถึงคบค่าคบข้างล่างคือกิ่งใหญ่ข้างล่าง เป็นอันว่าเราก็มีโอกาสได้ขึ้นถ้ารดจะคิดว่าเอาขึ้นมันส่งมันจะขึ้นได้หรือไม่ได้ก็ช่างขึ้นมันส่งนั่นดีไม่ดีก็แต่กายเหนื่อยเปล่าอยู่ข้างล่างเท่านั้นก็ขาดวิริยาอุปสาหา์ก้อนนี้มีประมาณชั้นใดการจเจริญกรรมฐา,านในการบทแระก็เหมือนกัน <c oughs> ผมขอนําแบบฉบับเก่าๆที่ท่านพระโบราณาจารย์ท่านเขียนคําขอบรระชาวไว้ว่า นิพานสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังกะเหตวาบางทีท่านจะบอกว่าสมัยนี้เขาไม่ใช้แล้วจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามมันก็มีความจำเป็นถ้าเราไปนิยมตามคลิกบุคคลที่เขาไม่ใช้นะ่นแสดงว่าเรามันจะตามไปตามเขา ให้ถือความมุ่งหมายเดิมไม่ว่าการบวชขามานี่ท่านแปลว่าขาข้าพเจ้าขอรับข้ากาสาวพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งนิพันธ์นี่เดิมทีเดียวกันอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเขามีความมุ่งหมายอย่างนี้นี่ในเมื่อเก่าเขามีความมุ่งหมายอย่างนี้เราก็ควรจะปฏิบัติที่ตั้งใจตามบุคคลชั้นเก่าไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าบทไม่ใช่สักแต่ว่าทำกัน อันนี้การบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาครั้งหนึ่งบรรดาพระท่านหลายจะเข้าปณิปามาเรียกนกรรมฐา,านจะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตามสมัยโบราณท่านทำอย่างนั้นนะท่านไม่มานั่งรับคำสอนเหมือนเราฟังกันอยู่วันละสามสี่ครั้งแบบนี้ท่านฟังกันครั้งเดียว พอฟังครั้งเดียวฟังแล้วก็จําจําแล้วก็เข้าไปปฏิบัติในป่าปฏิบัติให้ได้มักได้ผลออกมาเลยแต่ความจริงวัดเราเนี่ถ้าเหมือนจะคิดว่ามันไม่ใช่ป่าไม่ก็คล้ายป่าป่าก็มีเสียงนกเสียงกามีธรรมวิเวกมีกายวิเวกวัดของเราจริงๆนี่ก็มีความสงบสงัดพอ เสียงจากวิทยุเสียงจากขยายเสียงอะไรต่ออะไรของเรานี่เสียงบทเสียงเปล่งของเราเนี่ไม่มีเวลาพักจากการฟังคําแนะนําแล้วก็มีอาการเงียบสงัดจะมีอยู่บ้างกับเสียงสุนัขเห่าสุนัขขอนนี่เราก็ต้องคิดว่าที่ในป่าว่าในป่าจะมีเสียงนกเสียงกาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทําความดีกันได้นั่นเราก็ได้เปรียบกว่าพระที่เข้าป่า พระที่เข้าป่าต้องอยูงกินต้องลิ้งกัดที่นั่งที่นอนก็ไม่สะดวกอาหารก็ไม่สะดวกแต่ก็ท่านก็สามารถทำความดีกันได้เราอยู่ในสถานที่ดีกว่าท่านมีโอกาสดีกว่าท่านนั่งสบายกว่านอนสบายกว่าอาหารการบริโภคดีกว่าสถานที่ก็ดีกว่าแต่ถ้าบาังเอิญเราทำดีไม่ได้ก็น่าสลดใจอย่างยิ่ง ็แสดงว่าเราเป็นอภัพภะบุคคลเป็นบุคคลที่หาความเจริญอะไรไม่ได้นี่ก็ขอพูดต่อไปว่าเมื่อพระไปเรียนพระกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าความจริงท่านไม่ได้สอนมากทั้งสอนเล็กๆในน้อยเท่านั้นรับตตะวันพรุ่งนี้ไปท่านจะเห็นบุคคลตัวอย่างว่าเวลาที่เขาศึกษากับพระพุทธเจ้าคนดีศึกษาจากพระอริยสงฆ์คนดีเขาศึกษากันขนาดไหน นั้นม่ดีสุดท่านน,ลลนั่งไหลเ่านั่งเข้าป่าชัดก,กลับออกมาได้ไม่ทันกลับก็ไปนารหันกันเลยนี่มีกันอยู่มากและลีลาแห่งการจเจริญพระกรมรมฐานไห้เข้าถึงผลบรรดาท่านสาธุชนและพิสุทธิ์สมณีนับตั้งแต่วัน,าวานพรุ่งนี้ไปเวลาก่อนที่จะอธิบายเรื่องพระกรมรมฐานท่านจะเข้าใจจะได้รับฟังบุคคลตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นอนวุวาเมื่อพระไปศึกษ,ษาแล้วกมาฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็สอนไม่มากนิดนิด,นดหน่อยหนย่พอเข้าใจบรรดาแล้วบรรดาพระทั้งหลายลาพระพุทธเจ้าจะเข้าป่าพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจะไปหาภาษารีบุตรก่อนเมื่อพระเข้าไปหาภาษารีบุตรแล้วภาษารีบุท,บทก็ถามว่าถ้าเธอไปในแดงไกล ถ้าชาวบ้านก็ถามว่าเธอบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเธอบวชเพื่ออะไรเธอจะตอบเขาว่ายังไงบรรดาพระท่านหลายผู้นั้นก็จนใจไม่ทราบว่าจะตอบว่ายังไงพระสารีบุตรจึงได้สอนว่าถ้าบังเอิญมีใครเข้ามาถามเธออย่างนั้นขอเธอทั้งหลายจงตอบเขาว่าเราบวชเพื่อความดับไม่มีเชือ้อ นี่ก็หมายความว่าการดับกิเลสไม่ให้หมดหมายความดับให้หมดให้สิ้นไม่มีเชื้อเหลือหมายถึงความเป็นพระอรหันต์นี่เป็นอนุวาพระโบราณอาจารย์หรือต้นเหตุแห่งพระพุทธศาสนาท่านมีความมุ่งหมายกันอย่างนี้เรื่องการบวชเข้ามานี่ท่านมุ่งความเป็นพระอรหันต์เป็นสําคัญ ฉะนั้นคำขอบรรพชาในสมัยนั้นจึงมีคำว่านิพานาสสจิกิริยายะเอตังกาสาวังเกตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดให้แจ้งเพื่อทำเพื่อข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทําให้แจ้งสิ่งปฏิพันธ์ เน่เดิมท่านว่ากันมาอย่างนี้นะแต่สมัยนี้ท่านเปลี่ยนไปท่านแปลงไปก็อย่าเปลี่ยนอย่าแปลงกําลังใจคําขอบรรพชาไม่สาคัญสําคัญที่ความมุ่งหมายของจิตของเราเท่านั้นนี่พูดถึงความมุ่งหมายแล้วก็มาพูดกันต่อไปในคราวนี้ก็หลักเกณฑ์ในการปฏิบัติเพื่อการต้องการให้เขาถึงมากคผล องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาได้ทรงแนะนำกับท่านปัญญวคีราษีทั้งห้าที่ป่าอิออสิตนะมฤุกทายวันเพราะว่าในสมัยนั้นเมื่องค์สมเด็จพระวิชิตมานเลิกจากการทรมานกายเมื่อสมเด็จพระจอมไตรหันเข้ามาบริโภคอาหารเพื่อร่างกายมีกำลัง เพราะว่าพิจารณาแล้วว่าการทรมานกายนี่พระองค์ทรมานมาถึงหกปีร่างกายสูบผอมอดอาหารอดกลั้นไม่คว่ากลั้นกลั้นใจกลั้นลมให้ใจเอาลิ้งกดเพดานฟันกัดฟันเขไว้กลั้นลมให้ใจอย่างหนักอาหารเขาอดจนทั้งร่างกายสูบผอมเอามือลูบกับขนล่วงออกมาตามมือ พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทำอย่างนี้ถึงหกปีไม่สมเร็จมรคลอาศัยที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงบำเพ็ญบาร,รมีมาเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าฉะนั้นอำนาจบาร,รมีเดิมจนโดนบันดาลให้องค์สมเด็จพระวิจิตรมันพิจรารณาเห็นว่าการพิจรารณาทรมานการนอนทรมานกายอย่างนี้ไม่ใช่ทางสมเด็จมรคลแน่ รามทั้งหลายที่ธรมานกายไม่เสมอเท่าเราเราทํายิ่งกว่ามากฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงคิดว่าผลแห่งการบรรลุมาผลหน้าะอยูยที่กําลังใจไม่ใช่มาฝึกกันที่กายเอเจนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงหันมาสเสวยพระกยาหารเวลานั้นท่านปัญจวคีีหรือสีตะห้า มีท่านัญญาโกนัญญาทนวปะท่านนามะกัญญาโกนัญญาวปะอัสสชิธรรมหานามและใครท่านลืมใจเป็นธรมหาท่านในกันเห็นว่าพระองค์สมเด็จพระทรงทันมากมากโดยอาหารไม่ปฏิบัติตามแบบตามคนนี้ไปปล่อยองค์สมเด็จพระจอมไตรยอยู่แต่พระองค์เท่านั้ ต่อมาเมื่อพระองค์เสวยพระกยาหารมีกำลังดีแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วเข้าไปที่ใต้ต้นโปคนดีมีพรามเอายาคามาถวายแปลกกรรมสมเด็จพระผูมีระบาคเจ้ามารับยาคาแล้วก็ปูลงไปดีโคนต้นโปนั่งหันหลังพิงต้นโปหันหน้าไปนงด้านทิศตะวันออก ทรงตั้งจิตอดิษฐานว่าวันนี้ถ้าเราไม่สำเร็จพปะสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามทีเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาดอารมณ์อย่างนี้ของท่านประโยคาวาจรทั้งหลายโปรดรักษากำลังใจตามนี้เพราะาการบรรลุมรคผลในศาสนาขององสมเด็จพระจินสี อยู่ในจุดที่เรียกว่าเราไม่สนใจกับร่างกายแม้ร่างกายมันจะตายก็เชิญเราต้องการความดีนีจุดนี้ขอบรรดาท่านั้หลายจนจำมาให้ดีื่ะในคืนวันนั้นเองเคือมันแบ่งเป็นสามยามยามแรกองค์สมเด็จระสมาสัมพุทธเจ้ากขทรงได้อุเพนิวาสานุสติยานคือระลึกชาติได้ ยามที่สองในจุตูปปาติยานหรือที่ทประโยชนยานรู้ว่าการตายและเกิดของสัตว์ว่าสัตว์ที่เกิดมานี่ทั้งหมดเดิมทีมาจากไหนคนและสัตว์ที่ตายไปแล้วตายไปแล้ประโยชน์ที่ไหนยานี้เป็นต้นตอนทีสามยานทีสาม,อ,างสามองค์สมเด็จปทัสสลบรรลุอวิเศษสมาสัมพุทิยานคือทำอาสวัสกิเลตให้หมดสิ้นไป หลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรก็มานั่งพิจารณนาะว่าธรรมที่เราบรรลุนี่ลึกซึ้งกัมเพลภาพมากยากที่บุคคลจะพึงบรรลุตามได้ท้อไทยแต่อาศัยที่พระองค์ทรงเป็นพระสัพพันญยูสมเด็จพระบระมคครูก็ใช้อำนาจำลังยาน ทราบว่าคนในโลกนี้มีกําลังอยู่4ชั้นด้วยกันก,นกำลังคนจิต 1. อุคติตนญยูมีปัญญาดีมากแนะนำเพียหัวข้อยอ่อๆก็สามารถจะบรรลุมาผลได้ 2. วิปติตนญยูคนประเภทน,นี้ปัญญาสามลงนิดหนึ่งเมื่อแนะนำหัวข้อยังไม่เข้าใจต้องอธิบายจึงจะบรรลุมาผลได้ 3. เยนยยะ คนประเภทนี้จะสอนให้บรรลุมากรุผลไม่ได้แต่ว่าจะสอนให้เข้าถึงศาสนาคมทรงศีลได้สี่ประทับประมะคนประเภทนี้ใช่อะไรไม่ได้เลยเมื่อพระองค์ทรงทราบเดิอำนาจพระพุทธญาณแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็มาพิจารณาว่าใครน,อน้อควรที่จะรับพระธรรมคำสั่งสอนเป็นครั้งแรกและก็บรรลุบางคน สมเด็จพระทศพลก็ส่งทร,ร,รงาบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าท่านอาราระดาบทดนุทักันดาบททั้งสองท่านนี้ที่แ็ลอาจารย์สอนเรามาถ้าฟังพระธรรมเทศนาของเราเพียงจบเดียวก็จะได้บรรลุอลาหารหันต์แต่ว่อองค์สมเด็จพระทรงทันพิจารณาไปก็ทราบว่าอาจารย์ทั้งสองตายไปเสียแล้วเวลานี้ไปอยู่ในเพในอรูปภพรมก็ได้สมาบัตแป ท่านคิดว่าโอ๋หนออาจารย์ขเขาราชิบหายจากความดีเสร็จแล้วไม่สามารถจะบรรลุมาผลได้พิจารณาไปทีก็ทราบว่าท่านปัญญวัคีฤษีทั้งหามีทางยาโกทธัญะเป็นตนยงท่านยาโกทธัญะทันวัปปะทานมหานามท่านอัศจิเป็นอนุว่าท่านปัญญวิคีฤษีทั้งหานี้ ถ้ารับพระธรรมทีสนาของเราจำลุมาคนสมเด็จพระทศพลจึงได้ทรงพิจารณาว่าท่านทั้งห้านี้อยู่ที่ไหนก็ทราบว่าอยู่ที่ป่าอิริสอีสิปตนะมฤิทายวันแวงเมืองพาราณสีสมเด็จพระมหามุนจีจึงทรงเสด็จไปเขาเล่าลัดลัดเวลามันน้อย เมื่อเข้าไปแล้วบรรดาท่านปัญญาวิเฤราษีทั้งหที่แรกก็นัดหมายกันว,ว่าจะไม่ต้อนรับเมื่อเข้าไปแล้วก็ลืมความเดิมต้อนรับท่านตอนนี้องค์สมเด็จพระสงฆ์ทันบรมศาสดาเรียกเรื่งแสดงว่าธรรมเทศนาว่าท่านทั้งหลายที่เราเรียกกันว่าสแสดงธรรมาจากมักในขอตัดมันจะข้อเรื่องตอนสาคัญ ว่าเวลาที่จะเจริญให้เข้าถึงมรรคถึงผลที่เรียกกันว่าโมกขธรรมคือธรรมเป็นเครื่องพ้นจากกิเลสเมื่อธรรมเป็นเครื่องพ้นจากวตาสงสารหรือว่าธรรมเป็นเครื่องพ้นจากความทุกข์จะต้องเว้นส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตากิรมฐานุโยกเว้นจากการทรมานตัวคือว่ายาโอตาน อย่าปล่อยให้ร่างกายขิวอย่างที่เราปฏิบัติมันแล้วในการก่อนและอย่าทรมานตัวเกินไปเพราะการปฏิบัติอย่างนั้นเราทํามันแล้วทุกอย่างแล้วก็ทํามายิ่งกว่าใครทั้งหมดแต่ก็ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ข้อนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนได้ในปัจจุบัน ที่เห็นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทบาท่านนิยมการเจริญพระกรรมฐานด้วยการทรมานตัวนั่งเครียดตามที่เห็นมาในที่บางแหง่งนั่งกลั้นลมให้ใจบ้างบางทีก็แข่งขันเวลากันปกตินี้เราเจริญมาสกรรมฐานตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มตั้งใจว่าจะพัก นอนลงไปประเดียวหนึ่งกุฏินอนเสียงนาฬิการกรี๊งขึ้นมาเอาคนนั่งแล้ว,วนะเราไม่ยอมแพ้ลูกก็มานั่งใหม่นั่งใหม่เพราะได้กําลังใจดีเกือบจะทนไม่ไหวอยากจะพักกุฏินอนเขานริกาปลุกกริ๊งมานลแต่ความจริงเขานอนอยู่นาฬิกาปลุกเขาเพิ่งตื่นเราก็ไม่ยอมแพ้ทําต่อไปเป็นอันว่าคืนยังรุ่งทั้งคืนไม่ได้อะไรเลยนี่เคยเห็นมา อย่างนี้เป็นการทรมานเกินไปท่านนั่งไปเห็นว่ารมสายรือมันมปวดเมื่อยทนไม่ไหวก็เปลี่ยนยาบวดเสียนั่งนอนยืนเดินทําได้เหมือนกันถ้าไม่ไหวจริงๆก็พักผ่อนอยาไปทรมนมนมันมันจะเกิดเป็นโรคประสาทนี่จำนะจำแล้วก็ฟังฟังแล้วก็จําจําแล้วก็ปฏิบัติตามห้ามการทรมานกายถ้าใครเป็นโรคประสาทเนื่องจากเจริญพระกรรมฐานผมจะไม่รับผิดชอบทั้งหมด พราะว่าทาแค่พอดีพอดีมันไม่ไหวก็นอนภาวนาให้มันหลับไปนี่อย่างนี้เรียกว่อาอัตตากริมาฐานิโยคตรองเว้นเสียปรปลการนี้สองกามรสุขานิการนิโยกเวลาที่จะเริ่มภาวนาและพิจรารณาขนาดเดียวกันนั้นก็นึกอยากจะได้ชั้นโน้นนึกอยากจะได้ชั้นนี้นึกอยากจะได้อย่างนั้นไอตัวอยากนี่ท่านแปลว่ากามคือความใคร มันทำให้อรมใจกระสับกระสายไม่มีผลในด้านของค,ความดีนี่ขอธรรมโยคาวจรทั้งหลายจงเว้นอาการอย่างนี้เสียอย่าทำอย่าสร้างมันขึ้นมามันจะเป็นโทษมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับบรรดาท่านทั้ทงหลายส่วนที่ทำให้ท่านทั้ได้ดีองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดากล่าวว่าต้องใช้มัชิิมาปฏิบทา คือทำแค่พอเหมาะพอดีถ้านั่งท่านี้มันเมื่อยแล้วก็พลิกได้เปลี่ยนอิริยาบถได้ก่อนที่จะเปลี่ยนอิริยาบถก็ค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถนั่งนานเกินไปถ้ามันทนไม่ไหวนั่งคาตมารือนั่งพัะเพียบก็ลุกขึ้นมานั่งเก้าอี้ห้อยขายก็ได้เองกายนึกว่าสมัยว่าเราไม่ได้ฝึกกายที่เราฝึกฝึกใจนั่งไม่สบายก็ยืน ยืนไม่สบายคนเดินเดิน,เ,ดนเราภาวนาและพิจารณาอะไรก็ทําอย่างนั้นแหละแต่ว่าเดินแต่ว่ายืนม่นนั่งยืนเดินไม่สบายคนนอนนอนไม่ไหวก็ปล่อยมันหลับไปอย่าทรมานมันอันนี้เวลาตื่นตั้งใจเสมอว่าก่อนจะหลับถ้าตื่นขึ้นมาเมรไรเราจะยึดอารมณ์นี้ไว้ทันทีเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็จับอารมณ์นั้นทั้งๆท,ท,ท,ที่นอนอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ทําตามตอนนั้นไปเลยหรือว่าไม่พอใจในการนอนจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จนจะลืมว่าพระกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ดีท่านได้จากการเดินพระกรรมฐานกองนั้นจะไม่เสื่อมเพราะเราได้มาจากอิริยาบถที่มีการเคลื่อนไหวระบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายเวลาที่จะแนะนํากันสําหรับวันนี้ก็หมดแล้วแต่เพียงต่านี้เพราะเวลามันหมด สำหรับวันนี้ก็หวดไวก่อนต่อที่นี้ไปก็ขอสาวพาะอองสมเด็จพระจินนวจพยายามทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ตั้งใจใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัยาศัยจนกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวสดี